สัญชาตญาณเฉียบคม พร้อมสร้างฝันให้เป็นจริงในช่วงพอท่าน55นี้หรือยัง เหล่า starseed หรือใครก็ตามที่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนภายใน คุณกำลังสัมผัสถึงคลื่นพลังงานความถี่สูง ที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างเข้มข้นในช่วงเวลานี้ไหม การเปิดใช้งานของประตูมิติพอท่าน55กำลังนำพาผู้ที่กำลังยกระดับจิตวิญญาณ เข้าสู่ประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ราวกับก้าวเข้าสู่วังวนแห่งคลื่นแสงที่ขยายตัวออกไป ประตูมิติ 55 ได้เปิดออกแล้วและหลายคนกำลังทะยานขึ้นสู่ระดับการตื่นรู้ขั้นต่อไป พลังงานของประตูมิตินี้เริ่มทำงานตั้งแต่ 3 วันก่อนหน้า และจะยังคงส่งผลต่อไปอีกหลายวัน เปิดโอกาสอันน่าทึ่งให้เราได้ต้อนรับพลังงานความถี่สูง เข้ามาสู่ระบบพิมพ์เขียวพลังงานของตนเอง อาจรู้สึกเหมือนถูกโยนเข้าสู่วังวนแห่งแสงสว่าง นี่คือประตูสู่มิติที่สูงขึ้น สู่ความกระจ่างแจ้งมุมมองที่เหนือกว่า และความเข้าใจในจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ประตูมิติ 55 กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังในหลากหลายมิติ ทั้งวิธีคิด การใช้ชีวิต การเป็น การกระทำ และความสัมพันธ์ นอกจากนี้ยังช่วยเปิดใช้งาน ความรักตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ขยายกรอบความคิด และเชื่อมโยงคุณเข้ากับตัวตนที่แท้จริง หรือพลังงานแห่งแสงต้นกำเนิด ขณะนี้จักรวาลกำลังสะท้อนให้เห็นถึงเส้นแบ่งบางอย่าง ชี้ชวนให้เราหลีกเลี่ยงพลังงานและพฤติกรรมในมิติที่ต่ำกว่า ให้ตระหนักว่าการกระทำที่เป็นลบหรือทำร้ายจิตใจผู้อื่นนั้นเป็นเพียงภาพสะท้อนของอีโก้และบาดแผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา จงมุ่งมั่นไปบนเส้นทางข้างหน้า เยียวยาความเป็นสองขั้วภายใน ปลดปล่อยและก้าวต่อไปสำหรับหลายๆคน วัฏจักรกรรมที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี 2020 กำลังจะสิ้นสุดลงทุกๆ 5 ปี คือการเริ่มต้นวงจรใหม่ พลังงานดาวเคราะห์รอบใหม่นี้ มอบโอกาสให้เราก้าวหน้าไปสู่ เส้นเวลาที่สูงขึ้น Higher Timeline ด้วยพลังงานและแรงผลักดันที่สะสมมา จงกล้าที่จะเสี่ยงอย่างมีสัญชาตญาณและตัดสินใจจากพื้นที่จากหัวใจ วันที่ 5 พฤษภาคมหรือวันนี้คาดว่า จะนำพาคลื่นพลังงานที่เข้มข้นและพลิกผันมาสู่พวกเรา กระตุ้นให้หลายคนต้องเผชิญหน้ากับความกลัวและความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต ที่หยั่งรากลึก เพื่อที่จะได้ทลายรูปแบบพฤติกรรมกระบวนทัศน์และความเชื่อเก่าๆที่ล้าสมัยออกไป ลำดับตัวเลข 55 นี้อาจทำให้เกิดอารมณ์เหวี่ยงราวกับนั่งรถไฟเหาะ เผยให้เห็นความเปราะบางความรู้สึกไวที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก รวมถึงสัญชาตญาณและความสามารถทางจิตที่เฉียบคมขึ้น พลังงานตัวเลขนี้จะเปิดเผยความรู้สึกและความจริงที่ซ่อนอยู่นำไปสู่การปิดฉาก การจบสิ้น ซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่กำลังยกระดับสามารถถอนตัวออกจากอิทธิพลที่เป็นลบและเป็นพิษทั้งปวง ผลลัพธ์คือ การทะลุทะลวงทางความคิด การเกิด ปิ๊งแวบการเปิดเผยและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พลังความคิดสร้างสรรค์จะพรั่งพรู ความกระจ่างแจ้งและมุมมองที่สูงขึ้นจะปรากฏ นำไปสู่การตระหนักรู้ในระดับใหม่ที่ลึกซึ้งและการดำรงอยู่อย่างมีความหมายยิ่งขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองสามารถตั้งมั่นอยู่กับศูนย์กลางและสงบนิ่งได้มากขึ้นเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ท้าทาย ทำให้สามารถรับมือกับเรื่องไม่คาดฝันและอารมณ์ที่รุนแรงได้อย่างเป็นบวก การสร้างรากฐานที่มั่นคงและการหยั่งราก จะช่วยให้คุณ ยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลัน เราสามารถเลือกใช้พลังงานดาวเคราะห์นี้อย่างมีสติ เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งรบกวนวิถีทางเก่าๆที่จำกัดเราไว้ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง และมุ่งมั่นต่อเป้าหมายที่แท้จริง การพัฒนาความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับตนเองคือกุญแจสำคัญในการไว้วางใจ เสียงนำทางจากภายใน และปรากฏตัวต่อโลกด้วยความมั่นใจที่สดใหม่ การเปิดรับและขยายตัวอย่างมีสติในพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงของประตูมิติ 55 นี้ คือโอกาสการหลอมรวมความเป็นสองขั้วสร้างสมดุลภายใน สลายความขัดแย้งในตัวเองบรรลุความสงบสุขทางใจ โอบรับความปิติยินดีและสัมผัสอิสระภาพที่กว้างขึ้น การเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในจะช่วยให้เราโต้คลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้อย่างราบรื่น ปล่อยให้มันนำทางเราไปสู่เส้นเวลาและมิติที่สูงขึ้น นี่คือการยกระดับการเดินทางสู่มิติที่สูงกว่า พร้อมความเข้าใจและการตระหนักรู้ที่เพิ่มพูน ประตูมิติ 55 คือจุดเชื่อมต่อสำคัญที่สร้างการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลัง พลิกโฉมวิถีชีวิตและมุมมองให้สูงขึ้น พัฒนาความสัมพันธ์ในระดับที่ลึกซึ้งเข้าถึงปัญญาที่สูงกว่า และปรับจูนเข้ากับแก่นแท้ของตนเอง รับมือกับความท้าทายทางกายภาพ การเดินทางแห่งการยกระดับอาจนำเสนอความท้าทายต่อร่างกาย เรียกร้องความเข้มแข็งทางใจและวินัยในตนเอง ในการเข้าใจความสำคัญของการพักผ่อน การดูแลตนเอง การฝึกหยั่งราก grounding และการโอบรับกระบวนการปลดปล่อยและเริ่มต้นใหม่ จะช่วยให้เราใช้ศักยภาพแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเต็มที่ และนำทางช่วงเวลาแห่งวิวัฒนาการนี้ไปได้อย่างสง่างามและแข็งแกร่ง การเปลี่ยนแปลงสู่โลกใหม่ New Earth Change มาถึงแล้ว มันกำลังเกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอก ซึ่งมอบพลังให้เราเปลี่ยนแปลงได้มากยิ่งขึ้น เรากำลังขยายตัวเข้าสู่ขอบเขตของจิตสำนึกที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว บางครั้งกระบวนการการยกระดับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับร่างกาย อาจต้องใช้พลังใจอย่างมากเพื่อก้าวต่อไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมการพักผ่อนจึงสำคัญอย่างยิ่งยวด ในช่วงการเปลี่ยนแปลงระดับอภิปรัชญานี้ จงดูแลร่างกายหยั่งราก ลงสู่พลังงานโลกใหม่ grounding ปลดปล่อยอดีตและเปิดรับตัวตนใหม่ที่แท้จริง สัญญาณที่คุณอาจสัมผัสได้ พลังงาน 55 กำลังส่งผลแล้ว อาการอาจรวมถึง ความอ่อนเพลีย มึนงง คลื่นไส้ อาการแพ้กำเริบ ปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัว ท้องไส้ปั่นป่วน อ่อนไหว ใจสั่น รู้สึกเบลอ กรดไหลย้อน หูอื้อ อยากอาหารแปลกๆ วิตกกังวล หงุดหงิดง่าย อารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษ สัมผัสถึงการตระหนักรู้ในตัวตนที่สูงขึ้น นี่คือประตูสู่ระดับจิตสำนึกแห่งการตระหนักรู้ในความจริงที่สูงขึ้น เดือนพฤษภาคม เดือนแห่งเลข 5 หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การขยายตัว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และนวัตกรรม กระตุ้นให้เราต้องนำทางผ่านความรู้สึก กระสับกระส่าย การนอนไม่หลับ ความคับข้องใจและพลังงานตกค้างจากตัวตนในอดีต เพื่อสร้างสมดุลระหว่างการโอบรับหรือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้มอบโอกาสสำหรับการทะลุทะลวงและการชำระล้างพลังงานครั้งใหญ่ เราก้าวหน้าได้ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน พัฒนาการรักตนเองเป็นศูนย์กลาง ใช้ชีวิตอย่างสัตย์จริง โดยสลัดความคิดในอดีตทิ้งไป และวิวัฒน์ สู่การสั่นสะเทือนด้วยความรัก กระบวนการนี้เปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองระดับสารสื่อประสาทต่างๆ และเริ่มเปิดใช้งาน DNA อย่างเต็มศักยภาพ เราจะได้รับสิ่งต่างๆ ตามจังหวะเวลาและระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ Divine Timing and Divine Order ช่วยยกระดับพลังงานและคลื่นความถี่ของดาวเคราะห์โดยรวม ประตูมิติพอท่าน55กำลังผลักดันเราไปข้างหน้า ช่วยให้เราก้าวลึกลงไปในการเติบโตบนเส้นทางการยกระดับ ด้วยความมั่นใจในตนเอง นี่คือโอกาสทองในการทำให้ความฝันและความปรารถนาของจิตวิญญาณกลายเป็นจริง หลายคนกำลังมาถึงจุดที่ได้รวบรวมข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดแล้ว และบัดนี้ ถึงเวลาที่จะก้าวกระโดดแห่งศรัทธา ครั้งต่อไป พลังงานช่วงนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ม่านพลังงานเบาบางอย่างยิ่ง สัญชาตญาณของคุณจะเฉียบคมขึ้น เพิ่มพลังในการประจักษ์ผล Manifestation จงใช้พลังงานดาวเคราะห์อันลึกซึ้งในการสร้างสรรค์ นี่คือประตูสู่การเติบโตขั้นสุด จงก้าวข้ามไปด้วยศรัทธาและความมั่นใจ สร้างสรรค์ความจริงบทใหม่ของคุณ ด้วยรักและอุทิศตนในการบริการแห่งการยกระดับจิตวิญญาณ แรงบันดาลใจจาก Ascension Lightworker ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน
จับมือกันไว้
ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม
ก้าวเดินไปด้วยกัน
ทุกกำลังใจค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป
สู่ดินแดนนั้นแห่งแสงสว่าง
ขอบคุณจริงๆครับผม ขอให้พลังแห่งความรักแสงสว่าง
สัจจะแห่งจักรวาล
และความสมบูรณ์
รอคอยเราเรียน
จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ
ปล่อยทุกข์สู่การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่
และรายละเอียดการสนับสนุน สามารถดูได้ที่ description ด้านล่างขอบคุณครับ
การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด The Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การรับรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้